สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง KoreanArtsSU นะคะ กลับกันมาแล้วในวันนี้นะคะ อี พี ที่ สอง ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเกณฑ์การรับเข้ารวมไปถึงค่าเทอมนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีน้องๆหลายๆคนนะคะ สงสัยกันเข้ามามากมายเลยนะคะว่าพี่คะหนูสามารถเข้าได้หรือเปล่า เกณฑ์การรับเข้าเป็นยังไง หรือว่าค่าเทอมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ วันนี้นะคะแป๊กก็เลยจะพาทุกคนมาไขข้อสงสัยกันทุกข้อเลย ไม่รอช้าไปชมกันเลยค่ะ มากันที่คำถามแรกเลยนะคะ ซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็ถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะพี่คะ แล้วถ้าหนูจบจากหลักสูตรเนี้ยหนูสามารถสมัครเข้าศึกษาต่อที่นี่ได้ไหมคะ พี่ก็จะตอบให้เลยนะคะว่าคุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ยก็จะรับผู้ที่จบจากโรงเรียนหลักสูตรแกนกลางนะคะ โรงเรียนหลักสูตรนานาชาติ หลักสูตรอาชีวะ หลักสูตรตามอัธยาศัยหรือกศนนะคะ และหลักสูตร จี อี ดี นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าน้องๆนะคะ จบจากหลักสูตรดังกล่าวนะคะ ก็จะสามารถสมัครเข้าเรียนที่นี่ได้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งเราก็จะมีรอบที่เปิดรับอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง รอบนะคะ ได้แก่รอบที่ สอง รอบโควต้า ก็จะรับทั้งหมด เก้าสิบห้า คนจากทั้งหมด ยี่สิบแปด จังหวัดนะคะ และรอบที่ สาม ก็คือรอบ Admission นั่นเองนะคะ ซึ่งจะรับทั้งหมด สี่ร้อย คนค่ะ ซึ่ง สี่ร้อย คนที่เข้ามาในรอบ สาม เนี่ยนะคะ ก็คือน้องๆจะยังไม่มีเอกกันนะคะ น้องๆเนี่ยก็จะต้องเข้ามาเก็บสาขาวิชาในวิชาระดับต้นก่อนนะคะ ในปีหนึ่งเทอมหนึ่ง ปีหนึ่งเทอมสอง และปีสองเทอมหนึ่งนะคะ และน้องๆเนี่ยก็จะได้ยื่นเข้าเอกตอนปีสองเทอมสองนั่นเองค่ะ แต่แต่แต่เนื่องด้วยรอบสองเนี่ยนะคะ ได้มีการเปิดรับสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ก็เลยจะขอโฟกัสไปที่รอบสามละกันนะคะ ซึ่งเกณฑ์คะแนนที่ใช้ในรอบสามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ได้แก่ ที แกต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ A level สังคมศาสตร์ สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ A level ภาษาไทย สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ A level ภาษาอังกฤษ สิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ และคณิตศาสตร์ประยุกต์สอง หรือคณิตศาสตร์พื้นฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้องๆจะเลือกสอบเป็น A level ภาษาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เอ่อ เยอรมัน บาลี หรือว่าสเปนนะคะ ก็คือสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ มากันในส่วนของค่าเทอมและค่าลงทะเบียนนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกไว้อย่างนี้เลยว่าถ้าเป็นแค่ค่าลงทะเบียนเพียวๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเทอมนะคะ แต่ว่าในเมื่อน้องๆเข้ามาใหม่นะคะ ก็อาจจะมีค่าแรกเข้าเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อค่าธรรมเนียมพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ค่าขึ้นทะเบียนการเป็นนักศึกษาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ เอ่อค่าประกันของเสียหายของมหาวิทยาลัยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่าลงทะเบียนเรียนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็มีค่าประกันอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งค่าประกันอุบัติเหตุเนี่ยจะขึ้นอยู่กับบริษัทที่เข้ามารับผิดชอบในปีนั้นๆนะคะ โดยพี่ก็ไปสอบถามข้อมูลมาให้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทไม่เกินนี้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสิริรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทไม่เกินนี้แน่นอนค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ น้องๆทุกๆคนนะคะ สามารถหาอ่านได้ที่ลิงก์ที่พี่ๆแนบไว้ให้ใต้ description box ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็คิดว่าน้องๆเนี่ยน่าจะไขข้อสงสัยกันไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับ อี พี หน้าเนี่ยก็รอลุ้นรอติดตามกันนะคะว่า พวกเราจะมาแชร์ข้อมูลข่าวสารเรื่องอะไรให้ฟัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ที่คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ